สวัสดีครับนักเรียน นะครับ ในคลิปนี้นะครับอาจารย์นะครับจะสอนนักเรียนทำถาดใบตองนะครับหรือถาดผลไม้นั่นเอง แต่ในคลิปครูจะไม่ได้ใช้ใบตองสดนะครับครูจะใช้กระดาษสาแทนนะครับกระดาษสาชนิดอ่อนนะครับแบบนี้สีเขียวนะครับ เขียวแบบไหนก็ได้นะครับมันมีหลายเฉดสีด้วยกันที่เป็นสีเขียวนะครับเอามาแทนใบตองนั่นเองเนื่องจากถ้าหากว่าให้นักเรียนหาใบตองสดน่าจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการอยู่กรุงเทพเพราะฉะนั้น ครูก็เลยให้นักเรียนใช้เป็นกระดาษสาแบบ นิ่มนั่นเองนะครับทีนี้ก่อนอื่นเราต้องมาดู ขนาดของกระดาษก่อนนะครับ ถ้าหากว่านักเรียนคนใดไม่ได้ ไม่ได้ใช้ใบตองใช่ไหมครับใช้กระดาษ หรือแม้แต่ใช้ใบตองก็ตามนะครับจะต้องตัดให้มันมีขนาด ความกว้างนะครับความกว้าง เนี่ยก็คือความกว้างของ ตัวที่เป็น ด้านกว้างตรงนี้นะครับ กว้างสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ยาว ยาวทั้งหมด สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ กว้างสิบเซนติเมตรยาวสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอันนี้คือขนาดมาตรฐานที่เวลาพับออกมาแล้วจะได้กลีบที่สวยแล้วก็คมนั่นเองนะครับ สำหรับถาดใบตองนะครับงานของเทอมนี้นะครับครูให้ทำแทนกระทงนั่นเองนะครับ ซึ่งปกตินักเรียนจะต้องทำกระทงแบบนี้นะครับ กระทงแบบนี้ เนื่องจากเทอมนี้มีโควิดนักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนครูก็เลยอนุโลม ให้นักเรียนทำแค่ถาดผลไม้เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการพับนะครับครูให้นักเรียนใช้ลายเดียวพอนะครับก็คือลายเล็บครุฑนั่นเองนะครับ ถ้าทำหลายลายนักเรียนอาจจะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นทำลายเดียวพอนะครับทีนี้เรามาดูวิธีขั้นตอนการพับกันดีกว่านะครับสำหรับลายเล็บครุฑ สำหรับขั้นตอนในการพับกลีบเล็บครุฑนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับ นักเรียนจะได้กลีบเล็บครุฑที่มีความคมแล้วก็สามารถพับ จำหน่ายได้จริงนะครับก็คือ ไซส์นี้เลยนะครับกว้างเก้าเซนติเมตรแล้วก็ยาวสิบเจ็ดเซนติเมตรนั่นเอง เมื่อได้กระดาษหรือใบตองขนาดนี้แล้วนักเรียนพับครึ่งนะครับพับครึ่ง ถ้ายาวแล้วก็พับครึ่งนะครับพับครึ่ง ท่านี้อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นรอยสี่เหลี่ยมนั่นเองกากบาท นักเรียนก็ยังคงพับครึ่งไว้นะครับโดยที่มีครึ่งตรงกลางอยู่เป็นรอยตรงกลางแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนพับด้านขวามือนะครับลงมา เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เฉลียง หนึ่งครั้งแล้วพับอีกครั้งหนึ่งให้มันลงมา พอดีกับแกนกลางนะครับที่เราได้พับครึ่งไว้เมื่อตอนแรกนะครับ ด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ พับครึ่งก่อนอ่าเป็นแบบเฉลียง แล้วพับอีกครั้งหนึ่งให้มันลงมาพอดีกับแกนกลางนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะใกล้เสร็จแล้วเล็บครุฑของเรานะครับหลังจากนั้นนักเรียนให้นำนิ้วโป้งของนักเรียนมาทาบไว้นะครับน่าจะไม่เกินหนึ่งนิ้วเนาะ แล้วแต่นิ้วใครใหญ่เล็กนะครับกลีบเล็บครุฑก็จะออกมา ขนาดแตกต่างกันให้ ใช้ปีกด้านขวา ทบ เล็บลงมาเลยนะครับ และปีกด้านซ้าย นะครับ ขวาและซ้ายนะครับ ห่อเล็บของนักเรียนนะครับห่อนิ้วโป้งนั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้ ดึงนิ้วโป้งออกมันก็จะกลายเป็นเล็บครุฑแล้วนะครับ หลังจากนั้นมันยังดูไม่สวยใช่ไหมครับนักเรียนก็ใช้นิ้วโป้งด้านใดก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปอีกแล้วก็ขยายให้มัน ดูกว้างขึ้นแล้วก็สวยขึ้น ให้ดูโอเคนะครับที่นักเรียนคิดว่ามันโอเคนะครับห้ามกดให้มันแบนนะมันต้อง ไม่แบนนะครับนักเรียนถ้าแบนจะไม่สวย ให้มันพองๆนะครับ ให้รู้สึกว่าเนี่ยระหว่างที่มันตัดกันระหว่างซ้ายกับขวาให้มันพอดีกับเส้นกึ่งกลางนั่นเองนะครับ จำไว้ว่าอย่าให้แบนนะครับให้มัน ให้มันประมาณนี้พองๆนะครับ แล้วนักเรียนก็ใช้แม็กนะครับแม็กเย็บ ข้างล่างอ่าตรงนี้หนึ่งครั้งเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่เราจะติดเราจะต้อง ตัดนะครับใช้กรรไกรตัด อ่า ตรงนี้ด้วยอ่าตัดประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะ เวลาเรานำไปติดบนไอตัว วงกลมที่เราตัดไว้นะครับมันก็จะ สวยงามแล้วก็ติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีในการติด บน แกนวงกลมนั่นเองนะครับแกนวงกลมสีเขียวที่ครู ตัดเอาไว้นะครับขนาด ขนาด ขนาดกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับสีเขียวนะครับ เป็นกระดาษแข็งแต่ถ้าหากว่านักเรียนใช้ใบตองจริงนักเรียนก็ต้องใช้วงกลมตัวนี้เป็นใบตองเช่นเดียวกันนะครับซ้อนกันประมาณ สองถึงสาม ชั้นแล้วก็ตัดตามขนาดที่ครูบอกนะครับคือสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูก่อนที่จะนำมาติด ตัวนี้นะครับนักเรียนจะ รู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ปืนกาวนะครับสำคัญที่สุด สอง กระดาษที่ตัดไว้แล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ แผ่นกันเสียนะครับ ก็คือกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เป็นกระดาษสาญี่ปุ่น หรือกระดาษอะไรก็ได้ กรรไกร แม็กนะครับ และแท่งกาวนะครับ รวมถึงกระดาษสีกระดาษอ่อนที่เป็นสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนอย่างละ เก้า แผ่นนั่นเองนะครับ ตัดขนาดความยาว ขนาดความยาวนะครับ ความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็กว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้สานตรงกลางนั่นเองนะครับ ตรงกลางเราจะใช้กระดาษแข็งอีกเช่นเดียวกันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง เซนติเมตรนะครับ สีเขียวนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าหากว่าใช้ใบตองสดนักเรียนก็ต้องตัดใบตองสดเป็นรูปวงกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อรู้วัสดุอุปกรณ์แล้วทีนี้เรามาดูวิธีการเย็บกันดีกว่านะครับ ถ้าเป็นใบตองนะครับ นักเรียนก็ใช้เข็มด้ายเย็บนะครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษ นักเรียนก็ใช้ปืนกาวเป็นอาวุธนะครับ หรือใครจะใช้แม็กก็ได้แต่ใช้แม็กมันไม่สวยนะครับ มันจะเป็นรูพรุนไปหมดเลย เพราะนั้นเราใช้ปืนกาวดีกว่านะครับ เราจะติดด้านที่มันไม่ใช่สีเขียวนะครับ เพื่อที่จะด้านสีเขียวเราจะเอาไว้โชว์ด้านหลังนั่นเองนะครับ เราติดด้านที่เป็นสีน้ำตาลนะครับหรือถ้าใครอยากให้ข้างในมันดูเป็นสีเขียวนักเรียนก็ใช้สีเขียวได้นะครูไม่ว่านะครับ ไม่ว่ากัน นักเรียนก็ใช้ปืนกาวนะครับ หยดกาว ด้านหลังพอประมาณนะครับ พอประมาณ แล้วแปะลงไปนะครับ ทาบให้เนี่ยช่วงที่มันเป็นปีกของกลีบนะครับ ซ้ายและขวาพอดีกับแนวนะครับ พอดีกับแนวโค้งของกระดาษหรือของใบตองที่เราตัดเอาไว้เป็นแบบแกนนั่นเองนะครับหนึ่งกลีบนะครับ เราจะติดโดยรอบนะครับ ประมาณไม่เกิน สิบหก กลีบ แต่ถ้าใครพับเล็กมากๆ มันก็น่าจะได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กลีบนะครับ แต่โดยรวมแล้วน่าจะประมาณ สิบหก กลีบนะครับ ไม่เกินจากนั้น เราก็จะติดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบหนึ่งรอบนะครับในเทอมนี้ครูให้ทำรอบเดียวพอนะครับ อำนวยความสะดวกให้นักเรียนทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทำส่งครูครบทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่านักเรียนเรียนกับอาจารย์อัญชนา นักเรียนก็ควรจะทำส่งให้ครบนะครับ เสร็จแล้วครับ เราติดโดยรอบทั้งหมดแล้วด้วยปืนกาวนะครับ ก็จะเป็นออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะต้องมาสานตัวกลางนะครับตัวนี้ ทีนี้วิธีการสานนะครับ นักเรียนก็เตรียมตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เตรียมไว้ก่อน ก่อนที่จะใช้ตัวนี้เราต้องมารู้วิธีการสานกันก่อนนะครับ ว่า เราจะสานแบบใดนะครับ เราจะนำกระดาษอ่อนนะครับ สีเขียวเข้ม มาวางเรียงกันนะครับ ความยาวประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างของเส้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ใช้ทั้งหมด เก้า เส้น เราจะมาวางเรียงกันลักษณะแบบนี้ แล้วใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้นะครับ มาทับไว้ ที่มันหนักนิดนึงนะครับ ครูก็เลยใช้ตัวที่ วางเทียนมาทับอีกทีนึง เพื่อที่จะไม่ให้มันเคลื่อนนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะใช้ สีเขียวอ่อนนะครับ กระดาษสีกระดาษอ่อนสีเขียวอ่อนนะครับ อีก เก้า แผ่นนะครับ เก้า เส้นนั่นเอง ความยาวและความกว้างเท่ากันนะครับ เท่ากับสีเขียวเข้ม เราก็จะสาน ลายขัดธรรมดาเลยนะครับนักเรียน ก็คือเส้นที่หนึ่งไม่ไม่ยก ยกเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะครับ เส้นที่หก นะครับ เส้นที่แปด นะครับ แล้วก็ จับลงมาให้สุดนะครับ ให้สุด แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สอง เส้นที่สองเราก็จะยก เส้นที่เราไม่ได้ยกเมื่อสักครู่นี้ครับ เมื่อสักครู่เรายกเส้นที่สองก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะยกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สลับกันนะครับ เส้นที่หก อ่า หนึ่ง สาม เส้นที่ห้า อ่า แล้วก็เส้นที่เจ็ดนะครับ เส้นที่เจ็ด และเส้นที่เก้านั่นเองนะครับ มันจะสลับกับ อ่า เส้นแรกนั่นเองนะครับ อันนี้คือลายขัดธรรมดาง่ายๆนะครับ ถ้าใครเคยผ่านวิธีการสานมาแล้ว ก็น่าจะทำไม่ยาก เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ อ่า เก้าเส้นหรือแปดเส้นนะครับ แล้วแต่ว่ามันพอดีกับไอ้วงกลมตัวเล็กนะครับ วงกลมเล็กที่เราเตรียมเอาไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าพอดีแล้วก็อาจจะแค่แปดเส้นเท่านั้น เราต้องดูด้วยนะครับ ต่อไปเส้นต่อไปเราก็ยกสลับเหมือนเดิมนะครับ เมื่อสักครู่เรายกเส้นที่หนึ่ง ครั้งนี้เราก็ต้องยกเส้นที่สอง เส้นที่สี่ เส้นที่หก แล้วก็เส้นที่แปดนะครับ อ่าแล้วเส้นต่อไปเราก็ต้องยก เลขคี่บ้างนะครับก็คือเส้นที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้านั่นเองนะครับ จำไว้ง่ายๆก็ได้นะครับนักเรียนก็คือครั้งแรกยกเลข คู่ครั้งที่สองยกเลขคี่ครั้งที่สามยกเลขคู่ครั้งที่สี่ยกเลขคี่สลับกันไปสลับกันมานั่นเองนะครับจนกว่าจะครบ ให้ได้ความยาวที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนสานแล้วคิดว่ามันน่าจะพอดีกับวงกลมสีเขียวนี้แล้วนะครับนักเรียนก็มาดูว่ามันมีเส้นใดที่มันห่างไหมนะครับเราก็ขยับให้มัน ชิดกันที่สุดนะครับชิดกันทุกเส้นนั่นเองนะครับเพื่อที่จะออกมาแล้วลายมันจะไม่เป๋นั่นเองครับลายมันก็จะสวยนะครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะเนี่ยแม้มันจะวางพอดีเลยนะครับนักเรียน พอดีวงกลมนะครับ ทีนี้เราก็จะ ใช้ กาวนะครับกาวปืนกาวนั่นเองนะครับ ใช้ปืนกาว เราจะวางภาพตรงกลางนะครับนักเรียน เราจะวางวางตรงนี้ใช่ไหมครับ ก่อนที่จะวางไปตรงนี้ให้นักเรียนใช้ปืนกาวนะครับ ยิงโดยรอบนะครับ เอาสักครู่นะครับนักเรียนกาว บังเอิญยังไม่ร้อน โอเคตอนนี้ กาวร้อนแล้วนะครับเราจะนำนะครับวงกลมมาวางเช่นเดิมนะครับแบบนี้ ก่อนที่เราจะทาบลงไปเราจะใช้กาวร้อนนะครับ ลงนะครับลงกาวโดยรอบเลยนะครับโดยรอบของ วงกลมเล็กนะครับด้านที่เป็นสีเขียวนะครับสวยๆแล้วเราก็ทาบลงไปให้พอดีกับ ตัวที่เราสานไว้นั่นเองนะครับ กดนะ กะว่าให้ปืนกาวติดกับกระดาษ ทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ ให้กาวแท่งติดแห้งเรียบร้อยนะครับเราก็จะ ลองเช็คดูว่ามันติดหรือยังนะครับ หลังจากนั้นให้อันนี้จะเป็นงานละเอียดแล้ว นักเรียนค่อยๆ เทปืนกาวลงไปสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วค่อยๆยก ส่วนที่มันเกินออกมานะครับพับลงมาให้ติดกับกาวนะครับ และให้มันพอดีกับขอบวงกลมด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ละเอียดนิดนึง ถ้าเราทำไม่ดีมันก็จะออกมาไม่สวยนะครับนักเรียน อันนี้ก็เป็นข้อดีของปืนกาวนะครับ เราก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับเป็นรูป วงกลมตามที่แบบของมันนะครับ ถ้านักเรียน พับลงมาไม่เป็นวงกลมนะครับมันก็จะออกมาไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆค่อยๆพับนะครับนักเรียน เนี่ยเราจะติดไปเรื่อยๆนะครับ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ อย่าใจร้อนเทหมดทั้งวงกลมนะครับ กาวมันจะแห้งนั่นเองนะครับ ค่อยๆนะครับ ทีละประมาณหนึ่งนิ้วละกันนะครับ แล้วมันก็จะออกมาสวยงามใจเย็นๆนะครับ ทำงานพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับนักเรียน อ่า เนี่ยเห็นไหม มันก็จะรอบแล้ววงกลมวงเล็กนิดเดียว แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เราไปทำออกงานจริงๆ ใช้ใบตอง นักเรียนต้องทำถาดที่มันใหญ่โตกว่านี้เยอะนะครับ แล้วเราจะใช้ปืนกาวแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นใบตองเราต้อง เย็บด้วยเข็มและด้าย ด้ายก็ควรเป็นสีสีเขียวนะครับ อ่า โอเค หมดแล้วเห็นไหมนะครับ ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ โอเค เราก็จะได้ วงกลมด้านในนะครับ ที่สานเป็นรูป สองสีนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสองสีนั่นเองนะครับนะสวยงามเป็นวงกลมนะครับ เราก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดตกแต่ง ด้านในนี้นะครับ ให้มันเรียบร้อย เพื่อที่จะมันจะได้ไม่ เวลาวางทาบลงไปบน แผ่นใหญ่แล้วมันจะไม่ตุงนั่นเองนะครับ มันจะไม่พองโป่งขึ้นมา มันจะทำให้ไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นที่เกินออกมาที่ไม่โดนกาวตัดออกให้หมดเลยนะครับ นักเรียน ตัดออกให้หมด มันก็จะ ดูไม่ไม่ตุงนะครับ ไม่พองจนเกินไปนะครับ โอเค เมื่อเราได้วงกลมเล็กที่สานเป็นรูปตา เป็นรูปลายขัดสองสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำมาปิดเนี่ยปิดตรงที่มันเป็นแม็กเห็นเย็บหลายๆอันเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับ เราก็จะแปะลงไปนะครับ ให้มัน ปิด รอยที่มันไม่สวยทั้งหมดนะครับ ให้มันเห็นแค่กลีบดอกสวยๆเท่านั้นนะครับ เนี่ยกลีบที่โผล่ออกมาต้องสวยงามนะครับ ไม่มีรอยแม็ก ไม่มีรอยพับอะไรนะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะพอเราเห็นว่ามันสวยดีแล้วนะครับ นักเรียนก็ ลงปืนไอ้ปืนกาวนะครับ ใส่กาวเยอะๆเลยตรงกลางนะครับ ใส่ตรงกลางอย่างเดียวพอนะครับ ใส่เยอะนิดนึงนะครับตรงนี้ โอเค ต้องรีบติดนะครับอ่าเล็งให้ดีแล้วก็ลงนะครับ อ่าแล้วก็ กดไว้นะครับ สักพักหนึ่งกะว่าให้ให้กาวมันแห้งนะครับ ให้กาวแห้งก่อนนะครับ ถึงจะปล่อยปล่อยมือ ติดแค่นี้พอนะครับนักเรียน เป็นอันเสร็จนะครับ รอให้แห้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับถาดผลไม้ของเรานะครับ ในไซส์มินินะครับไซส์เล็กๆจุดประสงค์ของการให้นักเรียนทำตรงนี้นะครับ มันเป็นงานประดิษฐ์เอกลักษณ์ไทยนะครับ ให้ตรงกับ บทที่สามด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นการ ให้นักเรียนมีความรู้นะครับในเรื่องการ ประดิษฐ์ เอกลักษณ์ไทยนั่นเองนะครับ ก็ปกติก็อย่างที่บอกนะครับ นักเรียนจะต้องทำกระทงคนละหนึ่งอันนะครับ ทุกปีทุกปีทุกคนนะครับ รุ่นพี่เขาก็จะทำกระทงคนละหนึ่งอันนั่นเองนะครับ คนละหนึ่งใบนะครับ แต่ปีนี้ ครูก็เห็นว่ามีโควิดเกิดขึ้นนะครับ สถานการณ์ไม่ปกติ ก็ไม่อยากจะเพิ่มภาระงานให้นักเรียนนะครับ ก็เลยให้ทำถาดผลไม้นะครับ แบบเดียวกับรุ่นน้องมสามนะครับ อันนี้มสามก็จะทำกันนะครับ ทำในไซส์ที่มินิด้วยไซส์เล็ก แล้วก็ใช้ลายเดียวพอนะครับ ก็คือลายเล็บครุฑลายง่ายๆนะครับ อย่างที่บอกถ้าหากว่าใช้ใบตองจริง นักเรียนต้องใช้เข็มด้ายในการเย็บนะครับ รวมถึงตรงกลางที่เป็นกระดาษแข็งก็ต้องใช้ ใบตองเช่นเดียวกัน ใบตองอ่อนใบตองแก่เอามาสานตรงกลางนะครับ แล้วก็ทาบไปบนใบตองที่ตัดเป็นวงกลมวงใหญ่นะครับ แล้วก็วงเล็กนะครับ ทำแบบเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเราใช้ใบตองมาแทนกระดาษ แล้วก็ ใช้เข็มด้ายแทนแม็กแทนกาว แทนปืนกาวนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอันว่า ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับถาดผลไม้หรือถาดใบตองของเรานะครับ ลายเล็บครุฑนั่นเองนะครับ ก็อยากให้นักเรียนทำส่งทุกคนทุกคนนะครับ ทุกคนทำส่งจะได้คะแนนที่ ดีๆนะครับ อาจจะได้เกรดสี่ทุกคนนะครับ ทั้งนักเรียนที่เรียนกับครูณะและนักเรียนที่เรียนกับอาจารย์อัญชนาด้วยนะครับ รวมถึง ใบความใบงานนะครับ ใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองนะครับ ก็ถ้าหากว่าครูแขวนนะครับ แขวนลงไปในคลาสรูมเมื่อไหร่ก็ให้นักเรียนทำส่งให้ครบทุกคนนะครับ เพื่อคะแนนที่ดีนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำถาด ผลไม้หรือถาดใบตองนะครับ สวัสดีครับ